สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ในคลิปนี้ likenee จะพาไปรู้จักสิ่งที่ควรรู้ไว้ก่อนรับประทานลิ้นจี่ โทษที่ควรระวัง คุณป้องกันได้ค่ะ และประโยชน์ที่ควรรู้จากลิ้นจี่ ไปรู้จักกันเลยค่ะ โทษของการรับประทานลิ้นจี่ มีอะไรบ้างไปรู้จักกันค่ะ ข้อหนึ่ง ในลิ้นจี่ดิบเปลือกสีเขียวและเม็ดลิ้นจี่จะมีสารไฮโปไกลซิน แต่ปริมาณของสารดังกล่าวจะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อผลเจริญเติบโตเต็มที่หรือผลสุก และจะอยู่ในเม็ดลิ้นจี่มากกว่าเนื้อค่ะ ในผลดิบเปลือกสีเขียวลิ้นจี่และเม็ดลิ้นจี่ จะมีสารพิษเมทิลีนไซโคโพรพิลไกลซีน ซึ่งออกฤทธิ์เหมือนกับสารไฮโปไกลซิน เอ ซึ่งจะออกฤทธิ์ปิดกั้น ระบบการสร้างน้ำตาลกลูโคสในร่างกาย ทำให้ไม่มีน้ำตาลกลูโคสไปเลี้ยงสมองเพียงพอ รวมถึงทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรด สามารถเกิดปัญหาสุขภาพได้ค่ะ ดังนั้นไม่ควรรับประทานลิ้นจี่ดิบเปลือกสีเขียว และเม็ดลิ้นจี่นะคะ ข้อสอง ก่อนการรับประทาน อย่าลืมล้างลิ้นจี่ให้สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันยาฆ่าแมลงตกค้างในลิ้นจี่ค่ะ ข้อสาม อย่ารับประทานลิ้นจี่อย่างเดียวแทนอาหารมื้อหลัก หรือทั้งวันรับประทานแต่ลิ้นจี่ ถ้าหากรับประทานลิ้นจี่มากจะทำให้เกิดโรคลิ้นจี่ ซึ่งมีอาการหัวใจเต้นเร็ว แขนขาไม่มีแรง มึนหัว หน้ามืดตาลาย เป็นต้นค่ะ ข้อสี่ ลิ้นจี่นั้นถือว่าเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวาน ทำให้มีปริมาณน้ำตาลที่สูง ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก ผู้ที่อ้วน ควรระวังในการรับประทานลิ้นจี่นะคะ และควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการว่า สามารถรับประทานลิ้นจี่ในปริมาณเท่าไรจึงจะเหมาะสมต่อร่างกายค่ะ ข้อห้า ในลิ้นจี่มีโพแทสเซียมสูง คนที่เป็นโรคไตควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะคะ ข้อหก ลิ้นจี่มีฤทธิ์ร้อนทำให้เกิดอาการร้อนใน เมื่อรับประทานลิ้นจี่ในปริมาณมาก จะทำให้ร่างกายขาดสมดุล และเกิดอาการร้อนใน ตัวร้อนคล้ายมีไข้ได้ ดังนั้นจึงไม่ควรรับประทานลิ้นจี่มากเกินไปนะคะ ข้อเจ็ด เกิดการแพ้ ใครที่มีภาวะแพ้ผลไม้ตระกูลเงาะลำไย ก็ควรระมัดระวังอาการแพ้ลิ้นจี่ด้วยนะคะ ลิ้นจี่มีประโยชน์อะไรบ้าง นี่ก็คือข้อมูลประโยชน์บางส่วนของลิ้นจี่ที่ likenee นำมาบอกท่านผู้ชมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมรับประทานในปริมาณที่พอดีกับร่างกาย จะได้รับประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ลิ้นจี่มีวิตามินซี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ข้อ สอง ช่วยป้องกันท้องผูก ใครที่ท้องผูกหาลิ้นจี่มารับประทานนะคะ เพราะในลิ้นจี่มีน้ำมากในเนื้อ และมีใยอาหาร ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ได้ดี เพราะเส้นใยจะช่วยให้อุจจาระนิ่ม ขับถ่ายง่าย ลดโอกาสเกิดอาการท้องผูก และโรคริดสีดวงทวาร แถมยังมีส่วนช่วยทางอ้อมการทำงานของลำไส้ และบำรุงให้ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกติค่ะ ข้อ สาม ลิ้นจี่มีส่วนช่วยทางอ้อม ทำให้ระบบประสาทในร่างกายมีการทำงานที่ดี และเป็นปกติ เพราะลิ้นจี่เป็นแหล่งของวิตามิน บี เก้า หรือที่เรียกว่า กรดโฟลิก ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง จึงช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และเหมาะมากกับคุณแม่ตั้งครรภ์ และคุณแม่ที่ให้นมบุตรอีกด้วยค่ะ ข้อ สี่ ลิ้นจี่มีส่วนช่วยรักษาสมดุลของเหลวในร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ เพราะมีธาตุโพแทสเซียมสูง และมีโซเดียมต่ำอีกด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลบางส่วนจาก likenee นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม สำหรับผลไม้ที่ชื่อว่า ลิ้นจี่ ถ้าหากรับประทานมากจนเกินไปก็ทำให้เกิดโทษ และหากรับประทานในปริมาณที่พอดีต่อร่างกายของแต่ละคน ก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดแชร์สาระดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามสาระดีๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ขอขอบคุณค่ะ